สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวเมถุนอาจจะมีเรื่องของการเอาตัวรอดนะคะ เรื่องของการแก้ไขข้อผิดพลาดนะคะ ให้เกิดสิ่งที่ถูกต้อง หรือว่าเน้นในเรื่องของการคิดถึงตัวเองก่อนนะคะ บางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นการเห็นแก่ตัวนะคะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ ชาวเมถุนอาจจะมีเรื่องที่จำเป็นจริงๆนะคะ ให้ต้องเอาตัวเองรอดก่อนในสัปดาห์นี้นะคะ การทำงานอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของใต้โต๊ะ การให้แปะเจี๊ยะนะคะ หรือว่ามีเรื่องที่ต้องให้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ถึงจะราบรื่นถึงจะ work ได้ สัปดาห์นี้ก็เด่นในเรื่องของเอ่อธุรกิจเทาๆนิดนึงนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องที่อาจจะมีการกินดอกเบี้ยกันโหดนิดนึงอะไรแบบนั้นอาจจะถูกโฉลกกับชาวเมถุน ถ้าใครเล่นหุ้นนะคะ เทรดหุ้นอะไรอยู่ก็เรียกว่าอาจจะทำผลกำไรได้มากในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นการเข้าเร็วออกเร็ว แล้วก็ได้เงินก้อนเงินกำไรเร็วแบบนั้นนะคะ ภาพรวมชาวเมถุนต้องระวังเรื่องการคบคน การไว้ใจคนแปลกหน้า การถูกหลอกลวงนะคะ หรือว่าถูกนำพาไปสู่สิ่งที่เป็นอบายมุข หรือว่าเป็นเรื่องสถานการณ์ที่บีบบังคับให้ไปในแนวทางนั้นนะคะ จะทำให้เสียสุขภาพจิตได้ สัปดาห์นี้ก็ต้องระวังนะคะ สำหรับชาวเมถุน จะมีโชคนะคะ ทางด้านการเสี่ยงทาย อาจจะไม่ต้องลงทุนเก็งกำไรมากนักนะคะ เอาแค่พอประมาณอย่าหวังรวยนะคะ ก็อาจจะมีโชคได้ในสัปดาห์นี้นะคะ สุขภาพระวังโรคช่องปาก ฟันผุนะคะ หรือว่าผุพองได้ง่าย กระเพาะอาหาร ระบบท้องลำไส้นะคะ อาจจะท้องอืดท้องเฟ้อได้ง่ายแบบนั้น คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้ถ้าพบรักนะคะ อาจจะพบรักกับคนที่ไม่โสด หรืออาจจะมีความสัมพันธ์กันลับๆ แอบปิ๊งกันลับๆ แบบนั้นนะคะ ยังไม่ได้เปิดตัวเปิดใจในคนที่มีคู่แล้วก็ระวังเรื่องของมือที่สามนะคะ หรือว่ามีคนมาแอบปลื้มแอบเล็งเราอยู่ หรือว่าแฟนเราอยู่แบบนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ต้องใช้สติดูสถานการณ์รอบข้างให้ดีค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ